สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.2 ที่น่ารักทุกคน เด็กๆปิดเทอมอยู่บ้าน นานมาก ไม่รู้ว่าคิดถึงคุณครู คิดถึงโรงเรียน คิดถึงเพื่อนๆกันบ้างหรือเปล่าคะ แต่ว่าในสถานการณ์โรคระบาดอย่างนี้ ความปลอดภัยของทุกๆคนก็เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ เด็กๆอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย รักษาระยะห่าง แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆ เมื่อออกไปในที่ชุมชนคนเยอะๆ ด้วยนะคะ คุณครูเป็นห่วงทุกคนเลยละค่ะ เอาละในช่วงวิชาสังคมวันนี้ถือว่าเป็นชั่วโมงแรกที่เรามาเจอกัน คุณครูอยากชวนเด็กๆมาเล่นทายปัญหากันหน่อยค่ะ เด็กๆคิดว่า เอ๊ะทำไมไม่เห็นหน้าคุณครูเลย วิชาอื่นๆก็เจอหน้าคุณครูกันแล้ว คุณครูอยากจะให้นักเรียนทายมาหน่อยค่ะว่าเสียงแหบๆแบบนี้ แล้วก็เคยสอนสังคมนักเรียนบ้างแป๊บๆเมื่อตอนป.1 คุณครูชื่ออะไร ใครพอจะเดาลองดูไหมคะ เปิดเทอมใครตอบถูก คุณครูจัดรางวัลให้เลยค่ะ เอาละวันนี้ถือว่าเป็นชั่วโมงแรก เรามาทบทวนเกี่ยวกับวิชาสังคมกันหน่อยค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนั้น จะมีสาระการเรียนรู้ทั้งหมด 5 สาระด้วยกันค่ะ ที่เป็นสีดำนี้ สาระที่ 1 ศาสนาศีลธรรม จริยธรรม สาระที่ 2 หน้าที่พลเมืองวัฒนธรรมและการดำเนินชีวิตในสังคม สาระที่ 3 เศรษฐศาสตร์ สาระที่ 5 ภูมิศาสตร์ ทั้ง 4 สาระนี้อยู่ในวิชาสังคมศึกษาค่ะ ส่วนสีแดง สาระประวัติศาสตร์นั้น จัดเป็นหนึ่งวิชาคือวิชาประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะ และในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนาน่ารู้ ซึ่งอยู่ในสาระที่ 1 ศาสนาศีลธรรมและจริยธรรมค่ะ พระพุทธศาสนาและศาสนาอื่นๆนั้น มีประวัติความเป็นมาที่แตกต่างกัน แต่ทุกศาสนาต่างมีหลักคำสอนและแนวปฏิบัติที่มีเป้าหมายเดียวกันคือ ให้ศาสนิกชนนั้นทำความดีละเว้นความชั่ว ปฏิบัติตนตามหลักศาสนา จะช่วยขัดเกลาจิตใจให้ศาสนิกชนมีความรัก ความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ และสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข นักเรียนดูรูป แล้วพอจะบอกคุณครูได้ไหมคะ ว่าศาสนาใด คือศาสนาที่นักเรียนนับถือค่ะ อย่างที่คุณครูบอกไปแล้ว ศาสนาทุกศาสนา ต่างก็มุ่งเน้นให้ คนทุกคนปฏิบัติตนเป็นคนดีค่ะ